มากๆเลยนะครับ จริงๆต้องบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยผมใช้เวลาประมาณแบบเจ็ดเดือนเลยกว่าที่ออกมาเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ครับก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีกับผมเยอะขนาดนี้ในวันนี้ครับ
เห็นว่าเห็นว่า
ทำไมเรามุ่งมั่นกับธุรกิจร้านอาหารขนาดนี้พี่วิน
เพราะเราเป็นคนชอบกินนะฮะแน่นอนคือเรามี
อ่า
passion กับการที่เราแบบชอบกินชอบไปสรรหาของกินใหม่ๆอร่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับจนวันหนึ่งเรามีโอกาสได้สามารถนำสิ่งไอเดียที่เราไปเจอมารวมถึงพี่สาวของผมด้วยนะครับที่ร่วมอยู่ในโปรเจกต์นี้ครับก็ก็นำมาสร้างสรรค์แล้วก็เผยแพร่กับทุกคนได้ลองชิมลองทานกันครับ
เห็นว่าช่วงเจ็ดเดือนนี้คือแบบหนักมาก
ชื่อร้าน
ใช
กินหนัก่
กินหนักมาก
หนักกินหนัก
พวกอะไรเนี่ย ครับผมก็เออก็เป็นช่วงที่หนักเหมือนกันเพราะว่าสาขาเนี้ยเป็นสาขาที่แปดแล้วคือระหว่างนี้เราก็เร่งทำสาขาให้หลากหลายที่เพื่อไปหลายๆพื้นที่มากขึ้นอยากให้คนได้ลองทานขนมของเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ค่อนข้างหนักแล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ดีใจมากๆนะแล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยเหมือนกันพอได้พอเห็นทุกคนโพสต์อาหารเมนูใหม่ๆแล้วบอกอร่อยแล้วก็แบบชอบชื่นชอบในเมนูที่เราคิดสรรขึ้นมา
พี่วินครับสาขานี้มันมีความ
ถ้าคุณแบ่งเวลายังไงอ่ะ
สาขานี้มันมีความพิเศษยังไงอ่ะ
อะไรนะ
สาขานี้มันมีความพิเศษยังไง
สาขานี้มีความพิเศษเยอะมากครับคือเริ่มจากเมนูก่อนซึ่งตอนนี้เรามีเมนูมากกว่า แปดสิบ เอส เค ยู แล้วก็คือแบบรวมรสชาติอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มากกว่า แปดสิบ รายการแล้วครับซึ่งที่เนี่ยพิเศษมากที่จะมีเมนูเป็นแบบพิเศษ dessert plate นะครับที่มันมีทั้งหมด เจ็ด เมนูเลยที่ทำให้ทุกคนแบบเสิร์ฟเป็นจานเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะขายมาการองเป็นกล่องอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็มีเสิร์ฟเป็นจานแล้วก็จะมีกาแฟด้วยที่ผมไป ไม่เป็นไรครับที่ผมที่ผมไปร่ำเรียนมา
ไม่เป็นไรค่ะ
เราไปเรียนทำกาแฟมากับพี่สาวด้วยแล้วจริงมีพี่อีทไปแอบเรียนด้วยกับผมครับผมก็ก็มาทำคลิปเมนูกันแล้วก็เอามาใส่ในร้านให้ทุกคนได้ลองชิมกัน
เดี๋ยวนะคุณไปเรียนทำกาแฟมาเลยเหรอ
ใช่ไปเรียนทำกาแฟมาเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้คือต้องบอกว่าร้านไม่เคยมีกาแฟมาก่อนเราเริ่มจากมาการองที่เป็นขนมเดียวไม่เคยมีเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าเรามาทำ permanent store เนี่ยเราควรจะมีเมนูเครื่องดื่มที่แบบครบรูปแบบรวมถึงกาแฟด้วยครับเราก็ไปเรียนรู้สรรหาเมล็ดว่าเมล็ดยี่ห้อไหนดีของที่ไหนดีมาจากประเทศไหนดีให้รสชาติเหมาะสมที่สุดเลยครับที่เราชอบมากที่สุดเลยครับจนออกมาเป็นถึงทุกวันนี้
อ้าวแล้วอย่างงี้คุณไม่ต้องลองทุกเมนูที่คุณแบบคิดมาเลยเหรอ
ใช่ครับผมลองทุกเมนูครับแล้วก็รวมถึงพี่สาวด้วยพี่สาวนี่เป็นนักชิมมือหนึ่ง
คือทุกวันนี้ก็คือนอนไม่หลับแล้วตาค้าง
แน่นอนคือ ตาคือแข็งเลย <laughs> ใช่คือตอนเรียนกาแฟนี่แบบชิมไม่รู้เป็นแบบสิบสิบแก้วเพราะเราแบบต้องลองหลายเมล็ดหลายพันมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็โหตาค้างไปหลายวันเลย
อย่างพอเราไปชิมมาทุกร้านแล้วอะไรที่รู้สึกว่าร้านเราแตกต่างจากร้านอื่นเอามากลั่นกรองแล้วที่ต้องเปิดร้านสาขาแปด
ครับผมว่าเรื่องของหน้าตาของรูปแบบของขนมของผมด้วย
ไม่ตกใจพี่นึกว่าหน้าตาเจ้าของร้าน
เอากำลังจริงจังอยู่เลย เรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วถ้าหน้าตาเจ้าของร้านเนี่ยมันก็โดดเด่นแน่นอนครับผม
อ่ะ แล้วหน้าตาอาหารเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ เข้าเรื่องขนมแล้วกันครับก็คือผมว่าเริ่มจากหน้าตาของขนมแต่ละอย่างด้วยคือผมต้องการจะทำให้มันสามารถ photogenic มากๆคือทุกคนนอกจากจะได้รับความอร่อยของตัวขนมเนี่ยยังสามารถถ่ายรูปได้แล้วก็สามารถเอาไปทำคอนเทนต์ต่างๆได้ครับก็รู้สึกว่าอยากทำสองอย่างทั้งรสชาติที่ดีแล้วก็หน้าตาที่ดีมาอยู่ในขนมของเรา
อย่างอย่างอย่างเครื่องดื่ม
คาดหวังยังไงความเป็น
อย่างเครื่องดื่มมันมีสูตรเด็ดอะไรบ้างเราคิดมันมาได้
อะไรนะครับ
เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
มันมีสูตรเด็ดอะไรบ้าง
โอ้เครื่องดื่มนี่ยากเหมือนกันคือเริ่มจากกาแฟเลยคือพอเราไปเริ่มเรียนแล้วเนี่ยเราเพิ่งรู้ว่ากาแฟเนี่ยมัน sensitive มากคือโดนอากาศนิดเดียวรสชาติก็เปลี่ยนหรือว่าอุณหภูมิไม่ได้น้ำไหลผ่านในเวลาที่ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยรสชาติมีผลต่อรสชาติหมดเลยซึ่ง ใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะปรับมาได้ถึงทุกวันนี้แล้วก็เราเร่งกันอย่างเต็มที่เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเราออกมาดีที่สุด
ตั้งตั้งชื่อเมนูหรือยังตั้งชื่อเมนูหรือยัง
ตั้งชื่อเมนู
เออตั้งชื่อเมนูหรือยัง
ก็มีหลายเมนูที่เราตั้งชื่อแต่ว่ากาแฟก็จะเป็นชื่อ basic เลยครับลาเต้อเมริกาโน่ให้ทุกคนเข้าใจง่ายนะ
และจริงๆถ้าคนจะมาร้านเราเราอยากจะแนะนำเขากินเมนูไหนเมนู signature อ่ะ
จริงๆอยากให้ลอง dessert plate มากเลยแล้วก็รวมถึงกาแฟด้วยครับ dessert plate ก็คือเจ็ดเมนูที่เราเสิร์ฟเป็นจานที่ก่อนหน้านี้บอกว่าจะมีแค่กล่องมาลองอะไรครับอันนี้ก็จะเสิร์ฟเป็นจานมีทั้ง corn soup มีทั้งทีรามิสุชีสเค้กอะไรต่างๆก็อยากให้ทุกคนแบบลองชิมครับ
อย่างพี่วินเองตั้งใจอยากเปิดกี่สาขาเหรอคะ อันเนี้ยที่แปด
จริงๆน่าจะสองพันสาขา
โอ้
ใช่คือทั่วโลกไปเลย
ทั่วโลกไปเลยทั่วโลก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสองพันสาขาไปในปีเดียว
จะว่าเป็นอาหารเหรอ
โอ้เร็วไปนะ
เออ
ครับไม่ทัน
หลายหลายหลาย
พูดไปก่อนพูดไปก่อน
เออหลายคนเลยสงสัยว่าเป็นพ่อค้าขนมหวานแต่ทำไมเราไม่เห็นอ้วนเลย
ทำไมไม่อ้วนเหรอครับ
ทั้งที่เราเออทั้งที่เราก็ชิมเอง
ก็คือเราไม่กินอย่างอื่นเลยกินแต่ขนมร้านเรา
อ๋อแต่ว่าจะพูดว่า
เพราะแปลว่าขนมร้านเราไม่อ้วน
ร้านเรากินแล้วไม่อ้วน
เหรอ
กินแล้วไม่อ้วนเหรอ
กินแค่เยอะ ไม่แต่ว่าคือ
ไม่เราคือเราเราชิมแต่ว่าบางทีเราแบบเราชิมอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้กินหมดทั้งชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แบบ
ขออนุญาตถามว่าลงทุนไปเท่าไหร่สำหรับสาขา
นิดนึง
ขายลูกรัก
โอ้ ก็ก็หลายร้านครับหลายร้านครับหลายร้าน
หมดตัวไหมคะเออ หลายหลักเหรอ
หลายล้านหลายล้านใช่ใช่ก็เป็นสาขาที่เราลงทุนเยอะที่สุดแล้วด้วยครับก่อนหน้านี้จะเป็น
หลายล้านหลายล้านหลายล้าน
pop-up store ที่ยังไม่ได้มี seating แบบเต็มรูปแบบขนาดนี้แล้วอันนี้ก็จะเป็น permanent store ที่แรกแล้วก็จะมี seating แบบเต็มรูปแบบรวมถึงเครื่องดื่มกาแฟและเครื่องเครื่องดื่มอื่นๆอีกมากมาย
ถ้าอย่างเงี้ยทุ่มเทขนาดเนี้ยแล้วความคาดหวังของสาขานี้มันขนาดไหนคะเพราะมันห้างเปิดใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คาดหวังครับก็คาดหวังก็แต่ว่าก็รู้สึกว่าอยากทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เราใช้เวลานานมากๆเราใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆแล้วก็อย่างที่กว่าที่ทุกคนจะได้เห็นรูปแบบร้านแบบนี้คือเราแก้มาไม่รู้เป็นสิบกว่ารอบกว่าแบบจะออกมาเป็นในแบบที่เราชอบมากจริงรวมถึงเมนูต่างๆด้วยที่เราสร้างสรรค์ที่คุณหมิงสร้างสรรค์ออกมาให้เป็นรูปแบบนี้คือใช้เวลาผ่านกระบวนการมาแบบโหหนักหน่วงมากครับ
พี่เป็นทุ่มงบทุ่มงบประมาณไปเยอะไหมกับร้านนี้
เยอะมากครับก็เป็นหลักล้านครับเป็นหลักล้านหลายล้านครับผมก็ ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เรารู้สึกว่าอย่างที่บอกเราตั้งใจกับมันมากๆครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาลองชิมได้มาลองสัมผัสบรรยากาศของร้านรูปแบบของ Souri ที่ก่อนหน้านี้เป็นออนไลน์อย่างเดียวที่ทุกคนสั่งออนไลน์แต่ว่านี่จะเป็นออฟไลน์ที่ทุกคนสามารถมามามี sense feeling มาสัมผัสบรรยากาศต่างๆได้ครับ
แต่เจ็ดเดือนที่ที่คุณบอกคุณทำร้านเนี้ยคุณก็ทำงานอื่นด้วย
ใช่ก็ทำงานอื่นด้วยครับก็จริงๆก็ต้องขอบคุณทีมของ Souri ด้วยนะครับคือไม่ใช่แค่ตัวผมเองหรือว่าตัวคุณหมินเองแต่ว่าทีมทุกคนเลยก็คือช่วยกันอย่างหนักหน่วงเหมือนกันว่ากว่าจะให้ร้านนี้ออกมาเป็นรูปแบบนี้ทุกคนก็ช่วยกันประสานงานช่วยกันคิดช่วยกันออกไอเดียต่างๆ
แฟนๆมาร้านเนี้ย
ในฐานะนักธุรกิจคิดว่าใช้เวลานานไหมในการคืนทุน
ใช้เวลานานไหม
เออในฐานะนักธุรกิจจะคิดว่าใช้เวลานานไหมในการคืนทุนสำหรับร้านนี้
ใช้เวลานานไหมสำหรับเตรียมตัวร้านนี้เหรอครับ
สำหรับการสำหรับการ
คุณนะคะ
การคืนทุนน่ะ
อ๋อ
เออเออ
โอ้ก็จริงๆก็ ก็คำนวณไว้หลายรูปแบบว่าถ้าเกิดว่า worst case จะเป็นยังไงหรือว่า best case มันจะเป็นยังไงอะไรครับแต่ว่าก็รอดูแต่ว่าหลักๆคือรู้สึกว่าแค่ทุกคนมาทานแล้วชอบใน product ของเราอร่อยกับสินค้าที่เราเราตั้งใจจะทำนะคุณหมิงตั้งใจทำก็เราทั้งสองคนแล้วก็ทีมงานของเราก็จะดีใจและภูมิใจมากๆ
แฟนๆที่มาร้านจะมาได้เจอเจ้าของร้านบ้าง จะแวะมาแวะเวียนมาบ่อยแค่ไหน
น่าจะแวะมาบ่อยครับเพราะว่าใกล้ใกล้ตึกด้วยใกล้แกรมมี่ด้วย
อี
ครับรวมถึงพี่ๆก็จะมาบ่อยด้วยเพราะว่าใกล้ตึกเออพี่ๆแบบเวลาเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยก็มาได้
เตรียมเตรียมเตรียมขึ้นแท่นแบบว่าเออ
แล้วอย่างตอนเนี้ยค่ะช่วงเป็นช่วงเทศกาลแล้วเนอะจะมีเมนูสำหรับเทศกาลแบบ celebrate อะไรไหม
มีครับก็คือตัวพระเอกของเราคือมาการองนะครับก็จะมีรสชาติที่มันเป็นที่ relate กับตัวคริสต์มาสนะครับไม่ว่าจะเป็นโทนสีหรือว่ารสชาติต่างๆอะไรครับก็จะเข้ากับธีมรวมถึง packaging design ก็สามารถนำเป็นของเขาเรียกว่าของขวัญให้กับท่านอื่นได้ด้วยครับ
ก็ปีใหม่นี้ก็เหมาะ
เหมาะมากครับเหมาะมาก
ไม่งั้นพี่ถามมันในแง่ของเป็นนักธุรกิจวินจริงจังกับตรงนี้แค่ไหนกับธุรกิจใหม่กับและธุรกิจที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
จริงจังครับจริงจังคือด้วยความที่เราก็ชอบสายธุรกิจอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่บ้านที่ครอบครัวก็ทำธุรกิจมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างมีประสบการณ์จากคุณพ่อค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะปรึกษากับที่บ้านคุยกับท่านค่อนข้างบ่อยนะครับก็รู้สึกว่าก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากทำออกมาให้ดีที่สุดครับ
เตรียมขึ้นแท่นเลยค่ะ ซี อี โอ อายุน้อยร้อยล้านค่ะไปเลยอ่าร้อยล้านพันล้านเนาะ
โอ้ย มันมันก็ถึงมานานแล้วเนี่ย
บวกเพิ่ม
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกว่าร้อยล้านก็คือต้องแบบเป็นเป็นซี อี โออายุน้อยหมื่นล้านอย่างเงี้ยเหรอ
อายุน้อยหมื่นล้าน
เราเราคิดใหญ่ไว้ก่อนเราคิดใหญ่ไว้ก่อนเป็นหมื่นล้าน
พันล้านสำคัญสาขา
อ่า
โอ้ครับ
ทั่วโลก
โอเค
สาธุครับ
อันอันนี้คือเป็นแผนที่ถ้าอนาคตมันไปถึงได้ก็ยินดีใช่ไหม
ใช่ครับก็ก็อยากทำจริงๆคือเรามี plan ที่เราอยากจะเปิดเป็น permanent store ในต่างประเทศให้ได้นะครับเราอยากจะนำขนมฝีมือคนไทยออกไปให้แบบว่าต่างชาติได้ลองชิมแล้วก็ลองทานกัน
เดี๋ยวนะแปลว่าคือวินมองการไกลมากกับ
ฝันเธอยิ่งใหญ่มากเลยนะวิน เออทำไมเรามองการไกลขนาดนั้นไปโกอินเตอร์ระดับโลกเลย
ใช่ใช่ เพราะเรารู้สึกว่าจริงๆตอนนี้ market ของไทยมันมี potential มากๆที่เราสามารถนำพาผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งวงการบันเทิงของไทยอย่างเงี้ยครับก็ยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าเรามีโอกาสอีกมากมายที่เราสามารถจะไปถึง เส้นนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะไป
อย่างชื่อเสียงของวินมันมีส่วนช่วยไหม่ทำให้การทำธุรกิจง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
วิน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 
เออก็ต้องยอมรับว่ามีส่วนช่วยจริงๆครับก็แต่ว่าคือสุดท้ายธุรกิจจะดำเนินต่อไปได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่ตัว Product อยู่ที่ Service ต่างๆของตัวธุรกิจนั้นด้วยไม่ได้เกี่ยวกับตัวผมอย่างเดียว
วินทำเป็นทุกอย่างอะคะขนม
นอก นอกจากชิมแล้วเออทำเป็นไหม
เออขนมที่อยู่ในร้าน
เกือบทุกอย่าง
ทำเองทำเป็นเหรอ
ทำเอง
ทำทำบ้างครับทำบ้างพอรู้ขั้นตอนคร่าวๆแต่ว่าคนที่จะดูคุม production ทั้งหมดเนี่ยคือคุณหมิงพี่สาวของวินเอง
ไม่งั้นถ้าพี่ถามว่า
พี่หมิงก็จะรู้ทุกทุก process
ให้วินทำวินทำเมนูไหนได้ที่คล่องที่สุดที่รู้สึกว่า
เอาแล้ว
ผมว่าน่าจะไอศครีมเพราะว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำอะไรนะ
ทำอะไรนะ
ไอศครีม
เออมันยากอยู่นะ
ไอติมเพราะว่าจริงอ่ะตอนที่ช่วงช่วงโควิด
อ่า
ผมไปเรียนทำไอศครีมที่ตอนนั้นออกมาเป็นแบรนด์เวลาโต้ใช่ไหม
อ๋อ อ่า
ตอนนี้เนี่ยเวลาโต้ Souri รวมมาแล้วก็คือเป็น
อ่า
Souri อย่างเดียวเลยครับก็คือเวลาไอศครีมของเวลาโต้เนี่ยก็จะถูกมาอยู่เป็นภายใต้ Souri ทั้งหมดเลยครับซึ่ง รสชาติที่คิดออกมาของเวลาโต้เนี่ยก็คือผมเป็นคนคิดเองแล้วเป็นคนแบบปั่นไอศครีมเอง
ก็คือเป็นรสชาติเมธวินเลยนะ
เรื่องนะ
ใช่รสชาติผมเอง
เพราะว่าก่อนก่อนก่อนหน้านี้วินบอกว่าทำที่ครัวที่บ้าน
ใช่ครับ
ตอนนี้มันคือมันใหญ่มาถึงขนาดนั้นเออ
เป็นโรงงานแล้วดิ
ตอนนี้ก็จะมีห้องผลิตครับก็มีก็เป็นก็ไม่ได้ขนาดแบบโรงงานใหญ่ขนาดนั้นก็มีพื้นที่พอสมควรที่สามารถผลิตแล้วก็กระจายไปทุกสาขาได้ ได้
สุดท้ายแล้วพี่วินฝากสาขาที่แปด
ได้เลยครับก็ฝากด้วยนะครับผมกับสาขาที่แปดนะครับที่เอ็มสเฟียร์นะครับของ Souri นะครับผมมีหลายเมนูนะครับที่เป็นที่นี่ที่แรกเลยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองชิมลองทานกันนะครับผมรับรองว่าชื่นชอบมากแน่นอน
เอเรียบร้อยครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอั
ค่ะ
บ
บคุณครับขอบคุณครับ
จ่ายโบนัสแพงไหมคะพี่ขอให้
<laughs> กรอกใบสมัครเลยไหม
อ่า แล้วก็แบบพนักงานไหม ต้องนี้หน่อย